และถ้าเราไปดูในพื้นที่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตอนนี้ที่วิกฤตอีกที่หนึ่งคืออำเภอท่าเรือค่ะคุณผู้ชมกรมชลประทานได้เร่งระบายน้ำบริเวณเขื่อนพระราม 6 เต็มที่ค่ะก็เลยส่งผลให้ระดับน้ำในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยสูงเพิ่มขึ้นทั้งบริเวณของตลาดสดและที่อยู่อาศัยของประชาชนด้วยนะคะส่วนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่อำเภอท่าเรือเองก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชาวบ้านก็ออกมารวมตัวเหมือนกันค่ะออกมากดดันให้กรมชลประทานเปิดประตูระบายน้ำพระนารายณ์คราวนี้ชาวบ้านเดือดร้อนค่ะมีน้ำท่วมสูงบางหลังเกือบมิดหลังคาเรือนแล้วนะคะแต่กลับไม่มีการเปิดประตูระบายน้ำค่ะชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่ากรมชลประทานกังวลว่าถ้าเปิดประตูระบายน้ำแล้วอาจจะทำให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าไปในตัวเมืองพื้นที่รังสิตปทุมธานีและกรุงเทพมหานครลองติดตามเรื่องนี้นะคะคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยอยู่ในพื้นที่ค่ะ
ถูกน้ำท่วมเกือบทุกตำบล บางจุดน้ำท่วมสูงเกือบมิดหลังคาบ้าน ชาวบ้านต้องใช้เรือในการสัญจรเข้าออกชุมชน ขณะที่ผู้สูงอายุจำนวนมากยังคงอาศัยอยู่ในบ้าน
ตามปกตินั่นแหละแค่คอเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย
แม้จะต้องย้ายไปอาศัยอยู่บนชั้น2ของบ้าน และเหลืออีกเพียง 30 เซนติเมตร ระดับน้ำจะเท่ากับปี 2554 แต่นางประเทืองในวัย 85 ปี ไม่ตัดสินใจที่จะย้ายออก เพราะตั้งแต่อาศัยอยู่ที่นี่มากว่า 50 ปี ก็เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำ สิ่งที่ทำได้คือเตรียมตัวเก็บของก่อนที่น้ำจะขึ้น
เนี่ยอะไรต่ออะไรก็ยัดยัดเขาไว้ไม่มีก็กอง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 มันอยู่เนี่ย
เธอเชื่อว่าเป็นโจทย์ยากที่รัฐบาลจะบริหารจัดการน้ำไม่ให้ท่วมอำเภอท่าเรืออีก
จะให้เขามาจัดการนะเขาจัดการไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ว่า สถานที่มันน้อยๆอยู่สถานที่มันมาก มันมากกว่าไอ้สถานที่ดีๆอ่ะที่จะพาไปอยู่ที่ดีๆอ่ะมันน้อยกว่าที่เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็เรียกว่าดีแล้วอย่าง เราก็ ยังคนที่เขาแยกกับเรายังมีอีกเยอะริมแม่น้ำมันอ่ะท่วมถึง เขาปลูกบ้านสองชั้นเขาก็ท่วมถึงสองชั้นนะชั้นบนก็ท่วมริมแม่น้ำอ่ะ เอ็งไม่ต้องดูอะไรเทศบาลย้ายไหม ย้ายทุกปีนะ ทำไมถึงต้องไปอยู่ตรงนั้นล่ะ เขาก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ตรงนั้น เนี่ยถึงปีก็ย้ายกันถึงปีก็ย้ายกัน แต่อำเภอเนี่ยหนีไปอยู่ไกลหน่อย
7 ตุลาคมที่ผ่านมาชาวอำเภอท่าเรือซึ่งอยู่ท้ายเขื่อนพระราม 6 ได้รวมตัวกันประท้วงกรมชลประทานให้เปิดประตูระบายน้ำพระนารายณ์เพื่อปล่อยน้ำไปยังคลองระพีพัฒน์เพราะแบกรับน้ำที่ท่วมสูงไม่ไหวแล้ว
ได้แต่ภาวนาให้เขาปล่อยลงระพีพัฒน์
นี่คือระดับน้ำในแม่น้ำป่าสักที่บริเวณเขื่อนพระราม 6 นะครับ ถึงแม้ว่าเขื่อนจะเปิดประตูสุดทั้ง 6 บาน แต่ว่าระดับน้ำก็ยังสูงเกือบที่จะเสมอแนวตลิ่ง ในขณะเดียวกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็คือที่บริเวณคลองระพีพัฒน์ครับ ระดับน้ำต่างจากลำน้ำป่าสักกันหลายเมตรครับ ในขณะที่ประตูระบายน้ำพระนารายณ์ที่ขวางกั้นก็ปิดสนิทหรือว่าแง้มประตูออกเพียงเล็กน้อยว่ากันว่าจุดนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการจัดการน้ำที่สำคัญ เพราะว่าคลองระพีพัฒน์จะระบายน้ำไปถึงเทศบาลรังสิตก่อนที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครครับ ชาวชุมชนที่อยู่ทั้งบริเวณท้ายเขื่อนและเหนือเขื่อนพระราม 6 ให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทย PBS ว่าต้องย้ายออกจากบ้านที่น้ำท่วมมิดหลังคา ที่ผ่านมาเมื่อเกิดน้ำหลากกรมชลประทานจะปิดประตูระบายน้ำพระนารายณ์มาโดยตลอด ชาวบ้านแถบนี้ต้องกลายเป็นผู้เสียสละ แม้จะมีการประท้วงไปแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการแง้มเปิดประตูระบายน้ำเพียงช่องเดียว ซึ่งชาวบ้านเห็นว่ายังไม่เพียงพอให้น้ำลด และมองว่านี่คือความเหลื่อมล้ำในการจัดการน้ำ อะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากถามเขาเหมือนกันว่าทำไมทุกคนอ่ะมันเราต้องแบ่งไปไหมใช่เราต้องแบ่งไปไม่ใช่ว่าจะมาให้ทางนี้แต่ลบรับทางนี้อย่างเดียวไม่น่าใช่
อืม
น่าจะแบบว่าทุกคนต้องรับเราอยู่ด้วยกันเนาะโลกนี้เราใบเดียวกันเรา
อืม
ต้องรับด้วยกันสิมีอะไรเราก็ต้องแบ่งปันกันใช่ไหม
อืม อืมอืม คืออยากให้ไปบ้างไม่ให้มันสูงมิดบ้าน
ใช่ค่ะใช่ใช่เพราะตอนนี้จะมิดหลังคาแล้วถ้า
ประเด็นคือท่วมได้แต่ไม่อยากให้มันถ้ามันมากมันจะเสียหายหนักใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเรารับได้ไงเพราะเราเกิดอยู่ที่แม่น้ำ
เออ
ค่ะเราอยู่ท้ายเขื่อนเรารับได้แต่ว่าต้องแบ่งบ้างไม่ใช่มาเยอะขนาดนี้ไม่ไหว
คือแบ่งไปบ้างอ่ะดีดีดีกว่าคือแบ่งมันจะได้เบาภาระไม่ใช่แบ่งไปจนกระทั่งไปท่วมนะแล้วก็ไม่ใช่ คือแบ่งมันจะได้เบาภาระไปทางนี้
ครับ
ครับ
เห็นว่า2 วันก่อนนี่คือไม่ได้เปิดเลยเหรอ
ครับครับเมื่อ2 วันก่อนไม่ได้เปิดปิด แต่เมื่อวันสองวันเนี่ยรู้สึกว่าเปิดแล้วล่ะเริ่มเปิดแล้วแต่อยากให้เปิดอีกสักหน่อยหนึ่ง
คือยังไม่พอใช่ไหมครับเปิดแค่ประตูเดียวแบบครึ่งบานด้วย
ครับอีก ครับเพิ่มอีกสักบานก็ยังดีอีกสักครึ่งหนึ่ง เพื่อแบ่งเบาภาระทางนี้ถ้าว่าถ้ามันขึ้นไปกว่านี้แล้วโอ้โหหมด ทุกอย่างหมดกันไม่ใช่หมดเฉพาะหลังเดียวทั้งแถบเลย
กรมชลประทานชี้แจงว่าทราบความต้องการของชาวบ้าน และจะเปิดประตูระบายน้ำพระนารายณ์แบบขั้นบันได ขณะเดียวกันเทศบาลนครรังสิตก็แจ้งเตือนให้ประชาชนรับมือขนของขึ้นที่สูง ด้วยจะมีการผันน้ำจากเขื่อนป่าสักเข้าสู่พื้นที่ในไม่ช้านี้ วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน